ห้า สาเหตุที่ทำไมจัดฟันแล้วดึงฟันไม่ชิดสักที หรือว่าฟันกลับมาห่างได้ง่าย หลายๆคนที่จัดฟันนะครับอาจจะเจอปัญหานี้นะครับ ก็คือฟันหน้าเนี่ยห่างนิดเดียวนะครับ แต่หมอดึงแล้วดึงอีกนะครับ ไม่ชิดสักที หรือว่าเดี๋ยวชิดเดี๋ยวห่าง กับอีกกลุ่มนะครับคือจัดฟันมานานนะครับ สาม สี่ ห้า ปีนะครับ กว่าจะได้ถอดเหล็กใส่รีเทนเนอร์นะครับ แต่เผลอลืมใส่รีเทนเนอร์แป๊บเดียวนะครับ ฟันกลับมาห่างอีกแล้ว จริงๆแล้วสาเหตุมีได้มากกว่านี้นะครับ แต่ผมจะพูดถึง ห้า สาเหตุหลักนะครับ ข้อที่หนึ่งครับคือการจัดฟันที่เรียงแต่ตัวฟันแต่รากฟันไม่เรียงครับ รากฟันของคุณเนี่ยอาจจะชนกันอยู่ในกระดูกนะครับทำให้ตัวฟันไม่สามารถดึงกันให้ชิดได้ยกตัวอย่างเคสนี้นะครับเข้ามาแก้นะครับ เพราะว่าเดิมเนี่ยจัดฟันเนี่ยครับดึงมาตั้งนานนะครับ ฟันไม่ชิดสักทีนะครับ และหลังจากการแก้ไขครับ ข้อที่สองนะครับคือ frenum นะครับ บางคนจะมีเอ็นยึดระหว่างฟันนะครับ ตรงกลางตรงนี้อยู่นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวคอยรั้งให้นะครับ ฟันกลับมาชิดกันได้ยากครับ ถ้าก่อนจัดนะครับ ใครที่ฟันห่างมากนะครับ มักจะมีเอ็นตัวนี้อยู่นะครับ หลังจากฟันเสร็จนะครับ ก็ควรจะต้องตัดเอ็นตัวนี้ออกด้วย ข้อที่สามนะครับคือการที่ฟันเข้าในมากเกินไปนะครับ การที่เราจัดฟันนะครับทำให้ฟันงุมนะครับ หรือการเข้าในมากเกินไปเนี่ยจะทำให้ฟันไม่สมดุลนะครับ แล้วทำให้ลิ้นเนี่ยมันดันฟันให้ห่างทีหลังได้ง่ายมาก ข้อที่สี่คือการที่ฟันหน้าสบกันแน่นเกินไปนะครับ ปกติการสบฟันที่ดีนะครับ จะมีการกัดฟันที่ฟันหลังกัดกันแน่นนะครับ แต่ฟันหน้าจะสบกันเบาๆนะครับ จะแตะกันนะ แต่แตะเบาๆ ถ้าเกิดการจัดฟันนะครับทำให้การกัดฟันของเราฟันหน้าเนี่ยแน่นเกินไปนะครับ จะทำให้วันหลังเนี่ยฟันหน้ากลับมาห่างได้ง่ายนะครับ วิธีการสังเกตคือคุณลองกัดฟันดูนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าฟันหน้าเนี่ยมันกระทบกันก่อนฟันหลังนะครับ หรือว่าคุณกัดแล้วฟันหน้ารู้สึกว่ามันเสียดเสียดกันนะครับ คุณอาจจะเกิดปัญหานี้ได้ ข้อที่ห้าคือฟันซี่เล็กครับ คนที่มีปัญหาฟันซี่เล็กนะครับ ฟันก็จะห่างใช่ไหมครับ ทีนี้เราพอเราไปดึงให้มันชิดกันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าฟันแบบนี้จะห่างง่ายครับ โดยเฉพาะในเคสที่ฟันบนซี่เล็กนะครับ และฟันล่างซี่ปกตินะครับ ถ้าเราจัดให้ชิดนะครับ จะเกิดปัญหาแบบข้อที่สี่ด้วยนะครับ ซึ่งจะกลับมาหาได้ง่ายนะครับ การแก้ไขนะครับก็คือควรจะต้องมีการ เพิ่มขนาดฟันด้วยแทนที่จะดึงให้ชิดอย่างเดียว